ให้เราจงทำใช่ไหมครับ แต่หลายครั้งเรารู้สึกว่าเราขาด ผมต้องใช้คำว่าเรารู้สึกว่าเราขาดเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ขาดนะครับถ้าเราขอพระเจ้าเดี๋ยวนี้เลยพระเจ้าจะให้เรา อะไรที่พระเจ้าสั่งนะครับ ข้อไหนก็ได้นะครับ จงให้ทำอะไรให้ขอพระเจ้านะครับ ขอเพื่องานของพระเจ้านะครับ ไม่ได้ขอเพื่อสนองกิเลสตัณหาตัวเองนะครับ เวลาพระเจ้าสั่งมานะครับพระเจ้าต้องให้เครื่องมือมาด้วยนะครับ พระเจ้าบอกว่า จงอะไรครับเอาตั้งแต่ข้อ9เลยครับที่เราท่องกันครับ จงอะไรครับ จงรัก ด้วยใจจริงถ้าเรารู้สึกว่าเรารักด้วยใจจริงไม่ได้ เราขอพระเจ้า ให้เรามีใจที่จะรักนะครับอย่างที่สองครับพระคัมภีร์สั่งเราอีกใช่ไหมครับว่าจง เกลียดชังสิ่งที่ชั่ว ใช่ไหมครับบางครั้งเราอาจจะชินกับสิ่งที่ชั่วนะครับเราขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเกลียดชังนะครับและทุกจงที่พระเจ้าสั่งเรานะครับ เราสังเกตนะว่าพระเจ้าสั่งเรา แสดงว่าพระเจ้าต้องการให้เราขอพระเจ้านะครับที่จะทำได้ด้วยนะครับ อย่าคิดว่าเรากำลังอยู่ในคริสตจักรที่ มีศิษยาภิบาลที่เข้มงวดสั่งให้เราทำแล้วก็ แบบฟาโรห์นะครับให้ไปทำอิฐไม่ให้ฟางนั้นไม่ใช่นะครับ พระเจ้าให้เรามีอุปกรณ์มาด้วยนั่นคือการขอนะครับให้เราขอต่อพระเจ้านะครับ และวันนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะครับที่พระเจ้าสั่งเราทำใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราขาดนะครับเราขาดอยู่เราขอพระเจ้าแล้วเรายังรู้สึกว่า เรา ไม่มีกำลังหรือว่า ยังไม่สามารถทำได้นะครับโรมบทที่12ข้อ11บอกเราไว้อย่างนี้นะครับว่า อย่าอ่อนระอา อย่าอ่อนระอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า เรามักจะมาเน้นที่ปฏิบัติพระเจ้าใช่ไหมครับ ทุกคนต้องปฏิบัติพระเจ้าต้องรับใช้พระเจ้าแต่ว่าเรา ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราบอกว่าอย่าอ่อนละอานะครับเวลาบอกแล้วว่าอย่าปุ๊บเราจะบอกว่าโอ้ จะห้ามฉันได้ไงในเมื่อฉันเหนื่อยอยู่ฉันอ่อนละอาอยู่แต่พระคัมภีร์บอกว่าจงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ เราไม่สามารถกระตือรือร้นได้ด้วยตัวเราเองครับ นะครับเราสร้างตัวเราเองกระตือรือร้นไม่ได้แต่ว่าเราต้องพึ่งพระวิญญาณของพระเจ้านะครับ นั้นสิ่งที่เราขาดอยู่วันนี้นะครับคืออะไรครับ ถ้าพระคัมภีร์บอกเราว่า จงเห็นอกเห็นใจธรรมิกชนเมื่อเขาขัดสน จงมีน้ำใจอัธยาศัยไมตรีนะครับ ข้อความง่ายๆครับเห็นอกเห็นใจ มีน้ำใจนะครับคริสตจักรต้องการคุณเห็นใจคุณไมตรีนะครับเราทุกคนเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วเรามีความเห็นอกเห็นใจเรามีน้ำใจไมตรีแต่บางครั้งเราแสดงออกไม่ได้เพราะเราขาดอะไรบางอย่างอยู่ ให้เราขอต่อพระเจ้าครับถ้าเราขาดโอกาสครับขอต่อพระเจ้านะครับถ้าเราขาด ปัจจัยที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นขอต่อพระเจ้านะครับเราไม่ได้ขอไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาเราเองแต่เราขอเพราะว่าพระเจ้าสั่งเราให้เราทำนะครับ ขอพระวิญญาณพระเจ้าที่จะช่วยเรานะครับ จิตใจที่กระตือรือร้นในพระวิญญาณเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรามีเพราะหลังจากนั้นเราจะปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ อย่าอ่อนละอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณจงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า เวลานี้เราขาดอะไรอยู่ครับ ให้เราลิสต์ขึ้นมาหนึ่งอย่างในใจเรา อะไรที่ยากที่สุดสำหรับเราเวลานี้ครับ ผมคิดว่าทุกอย่างนะครับถ้าเราจะขอต่อพระเจ้า เพื่อที่เราจะรับใช้พระเจ้า เพื่อที่เราจะทำตามคำสั่งที่พระเจ้าสั่งเรา วันนี้เราจะได้ทุกอย่างที่เราขอ ขาดเงินจะได้เงินครับ ขาดกำลังจะได้กำลัง พระเจ้าจะเพิ่มให้กับเรา ครับพระเจ้าจะไม่ได้เพิ่มธรรมดาพระเจ้าจะเพิ่มจน ล้น จนเต็มนะครับเพื่อที่จะ ไหลไปสู่คนอื่นนะครับ เวลานี้เราจะไม่ได้ขอเพื่อตัวเราเอง ไม่ได้ขอด้วยตัวเราเองแต่เราขอเพื่อคนอื่น ให้เราคิดสักหนึ่งอย่างนะครับ แล้วเราจะตั้งใจขอด้วยกัน เราขอพระเจ้าที่จะใช้ชีวิตของเรานะครับ อย่ากลัวนะครับที่เดี๋ยวอีกอาทิตย์ต่อไปอีกอาทิตย์ต่อก็จะมีจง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 อีกคราวนี้ให้สั่งมาเถอะครับร้อยอย่างพันอย่างเราก็ทำได้ เพราะเราจะขอจากพระเจ้าให้พระเจ้าเพิ่มส่วนที่เราขาดอยู่ครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับให้เราขอพระเจ้าที่จะให้เรา เห็นอกเห็นใจธรรมิกชนเมื่อเขาขัดสนแล้วก็มีน้ำใจอัธยาศัยไมตรีนะครับ ให้เราหลับตาเรานะครับ คิดถึงพระเจ้าของเรานะครับ เวลานี้เราขอพระเจ้าอะไรที่เราขาดอยู่ครับให้เราพูดกับพระเจ้า พระเจ้าจะให้กับเราพระเจ้าจะเพิ่มเติม ให้เราขอต่อพระวิญญาณของพระเจ้า ที่จะเข้ามาสัมผัส มาเพิ่มเติมส่วนที่เราขาด อย่าอายที่จะขอพระเจ้านะครับ ให้คุณขอพระเจ้าเพื่อคุณจะมาขอบคุณพระเจ้า เพื่อคุณจะยกย่องพระนามของพระเจ้า ถ้าเราบางคน เจ็บป่วย ขาดกำลัง เราขอพระเจ้าเพิ่มเติม สุขภาพร่างกาย และกำลังให้กับเรา พระเจ้าต้องการให้เราร้องทูลพระองค์ ด้วยหัวใจด้วยคำพูดด้วยเสียงของเรา พระเจ้ารับรู้แล้วครับว่าเราขาดอะไรอยู่ พระเจ้าต้องการให้เราร้องทูลขอพระองค์ ให้เราขอพระองค์ทรงเมตตา ให้เราร้องต่อพระองค์พระเจ้าต้องการตอบเราครับ พระเจ้าต้องการให้เรา ขอพระองค์เมตตา มาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขน ล้างลา ให้สิ้นกรรมเวร เราวิงวอนพระเจ้ามาครับ พระเจ้าต้องการตอบเรา ถ้าเราเคยขอแล้วไม่ได้ ให้เราตั้งใจอีกครั้งหนึ่ง เจ้าค่ะ มีอะไรที่ขัดขวาง ผมไม่ทราบว่ามีอะไรบางอย่างขัดขวางเราอยู่ ถ้าเป็นความสงสัยเราขอพระเจ้าเมตตา อย่าให้เราสงสัยครับ ไม่มีประโยชน์ที่เราจะสงสัยในพระเจ้า อย่าคิดครับว่าโอ๊ยมันจะได้เหรอ ขอไปแล้วจะได้เหรอ อันนี้เป็นน้ำอะไรพระเจ้า พระเจ้าจะให้กับคุณ อย่าสงสัยว่ากลับไปบ้านแล้วมันก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระเจ้าต้องการให้คุณจง รักด้วยใจจริง พระเจ้าต้องการให้คุณมีชีวิตที่เป็นพระพร พระเจ้าจะใช้คุณไม่ได้ถ้าคุณยังขาดอยู่ เราขอพระเจ้าเปิดหัวใจของเรา ให้เรามีอิสระในพระเจ้านะครับที่เราจะวิงวอนต่อพระเจ้า ให้เราบอกพระองค์อย่างความรู้สึกของเราถ้าเรายังสงสัยขอพระเจ้าช่วย ถ้าเราไม่มั่นใจขอพระเจ้าให้เรามีความมั่นใจ ขอพระองค์ช่วย ถ้าคุณมีความทุกข์หนัก ที่คุณคิดว่า ไม่มีใครช่วยคุณได้ พระเจ้าจะเป็นผู้ปลดปล่อยคุณ ถ้าพระเจ้านำให้เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งครับให้เราอธิษฐานขึ้นมา ให้เราพูดขึ้นมา พระเจ้าต้องการให้เราร่วมใจกัน อย่าปิดกั้นการทรงนำของพระวิญญาณนะครับ พระเจ้าจะเคลื่อนไหวทำการเรา ขณะนี้พระเจ้าจะใช้เราด้วยหัวใจที่เราถ่อมลงต่อพระองค์ อย่าสงสัยนะครับ พระเจ้าจะใช้ปากของคุณบางคนที่จะสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าจะใช้ชีวิตของเรา ที่เป็นเครื่องมือของพระองค์ พระเจ้าบอกว่าเรายังสงสัยอยู่ครับพี่น้อง ปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ออกไปครับ จริงอยู่ครับอาจจะไม่ใช่ธรรมชาติของเราที่เราเข้ามาแล้วเรามาวิงวอนต่อพระเจ้าในเวลาบ่ายๆแบบนี้ แต่เวลานี้พระเจ้ามีน้ำพระทัยที่จะให้ คุณกำลังขาดอะไรอยู่ ขอจากพระเจ้า และสัญญาพระองค์ว่าคุณจะใช้ ในงานพระองค์ พระเจ้าใช้เราบางคนไม่ได้ เพราะเรายังปิดกั้น ความเชื่อ พระเจ้าต้องการใช้เราบางคนครับถ้าใครรู้สึกว่าพระเจ้าจะใช้ ให้ยกมือขึ้นนะครับแล้วเราจะอธิษฐานเผื่อคุณ มีใครที่พระเจ้าอยากจะใช้เราเป็นพิเศษในบ่ายวันนี้ ผมเคยนะครับให้พระเจ้าผ่านไปโดยที่ผมรู้สึกว่า คงไม่ใช่ พระเจ้าไม่ได้พูดสิ่งนี้ พระเจ้าไม่ได้บอกสิ่งนั้นแต่ผมสงสัย แต่พระเจ้าใช้คนอื่น แต่ผมรู้สึกเสียดายทุกครั้งที่คิดถึงเวลานั้น อย่าให้โอกาสเหล่านี้ผ่านไปนะครับถ้าพระเจ้าตรัสอะไรบางอย่างให้เรา กล้าที่จะพูด พระเจ้าจะใช้ชีวิตของเราใช้ปากของเราเวลานี้ มีใครที่พระเจ้าตรัสในหัวใจเราครับพระเจ้าบอกเราว่าอะไรให้เราพูดสิ่งนั้นออกมา ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นใครไม่รู้ชื่อไม่รู้หน้า ไม่รู้ว่าพระเจ้าพูดอะไร แต่ผมรู้ว่าพระเจ้าต้องการเปิดโอกาสกับคุณเวลานี้ ที่พระเจ้าจะใช้ปากของคุณใช้ชีวิตของคุณ มีใครไหมครับที่พระเจ้าอยากให้เราพูดอะไรบางอย่าง จะถามเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ อย่าให้โอกาสเหล่านี้ผ่านไปนะครับ อย่าให้เรากลับบ้านไปเรารู้สึกเสียใจที่พระเจ้า อยากจะใช้ปากของเราสรรเสริญพระองค์ แต่เราปล่อยโอกาสนี้ผ่านไป มีใครไหมครับที่พระเจ้าอยากจะใช้เราพูดอะไรบางอย่าง มีใครสักคนไหมครับที่พระเจ้าสัมผัสเรา และเราอยากจะเปิดใจเรา ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ถ้ามีให้คนนั้นยกมือขึ้นนะครับ แล้วผมจะอธิษฐานเพื่อเรา พระเจ้านั่งอยู่กับเรา อยู่ข้างๆเราเวลานี้ พระเจ้าฟังทุกคำที่เราร้องทูลขอต่อพระองค์ และพระเจ้าสัญญาพระเจ้าจะให้เรา ทุกอย่าง ที่เป็นน้ำพระทัยพระองค์ ที่จะให้ชีวิตของเราเป็นพระพรไปสู่คนอื่น ที่เราจะทำได้ทุกอย่าง ที่พระเจ้าสั่งเรา เราจะมีกำลังในพระองค์ อย่างนั้นพระเจ้าต้องการให้เราเปิดหัวใจเรา ต้อนรับพระเยซูคริสต์ เข้ามาในชีวิตของเรา มีใครสักคนไหมครับที่อยากจะ เปิดหัวใจเราออกตอนนี้ และให้พระเยซูคริสต์เข้ามา โอกาสอย่างนี้เราไม่ได้มีทุกอาทิตย์นะครับ และปกติเราก็จะไม่ เชิญชวนหรือท้าชวนอะไรกันบ่อยๆนะครับ แต่เวลานี้เป็นเวลาที่พระเจ้า อยากจะใช้ เราบางคนนะครับ ที่จะสรรเสริญพระองค์ ที่จะเป็นเครื่องมือ ของพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์จะใช้เรา พระเจ้าจะใช้พี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ขอพระเจ้าให้เราไวกับการเคลื่อนไหวของพระองค์ ให้เรารู้ว่าเมื่อใดที่พระเจ้าจะใช้ พระเจ้าให้เราพูด เมื่อใดที่พระเจ้าให้เรานิ่งเงียบ เมื่อใดที่พระเจ้าต้องการให้เรายืนยัน และเมื่อใดที่พระเจ้าต้องการให้เราอธิษฐานต่อพระองค์ พระองค์เจ้าข้าให้เราฝึก ที่เราจะไวกับพระสุรเสียงของพระองค์ ที่เราจะรู้ว่าเมื่อใดที่พระเจ้าจะใช้ชีวิตของเราเป็นพระพรไปสู่คนอื่น อย่าให้เราขาดของดีใดๆพระองค์เจ้าข้า อย่าให้ชีวิตเรา เป็นเหมือนคนธรรมิกชนที่ขัดสนตลอดเวลา อย่าให้เราเองต้องรับความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ให้เราเป็นคนนั้นที่หยิบยื่นออกไป ให้เราเป็นคนที่มีน้ำใจ มีอัธยาศัยไมตรี เป็นอีกคนหนึ่งที่เราจะถูกพระองค์ใช้ได้อย่างมากมายในคริสตจักรของเรา เพราะเราอธิษฐานขอในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน
ช่วงเวลาต่อไปเป็นการนมัสการพระเจ้าโดยการ